เพื่อนๆเห็นไหมนี่อันนี้คือโคมไฟที่มี่ใช้อะนะคะนี่นี่ยังใช้ดีมี่จะบอกเลยนะให้เพื่อนๆไปซื้อมาได้เลยเพราะว่ามันใช้ดีมากถ้ามันยังเล็กอยู่เนี่ยมี่เอาไปใส่ไฟอีกไม่กี่วันมันก็จะฟื้นและโตเร็วมากๆดังนั้นอยากเพื่อนๆไปใช้เพราะไม่มีต้นไหนแต่อาจจะมีตายบ้างแต่ก็ถือว่าเกือบรอดเกือบทุกต้นเนาะ
อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้กลับมาพบกับมี่กันอีกเช่นเคยเนาะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่มี่กำลังเฮอในการปลูกผักมากๆเลยเนาะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมี่พาเพื่อนๆมาอัปเดตในการปลูกผักไปแล้วนะคะ ว่ามี่ได้เพาะพันธุ์อะไรไปบ้างเนาะซึ่งอย่างที่ให้เห็นเลยนะคะ ว่าพวกพริกเนี่ยมี่ได้เพาะพันธุ์เอาไว้ทิ้งไว้เยอะมากๆเลยเนาะแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่มี่พูดให้เพื่อนๆฟังอะนะคะว่ามี่ได้นำเมล็ดพันธุ์ผักเข้ามาขายดังนั้นพอเอาเข้ามาขายเนี่ยมี่ก็ลองดูว่าผักอันนั้นอันนี้มันสามารถที่จะลองปลูกมี่ลองปลูกดูแหละว่าเฮ้ยมันปลูกแล้วมันขึ้นเร็วแค่ไหนเนาะพอเราปลูกแล้วบางประเภทอะคลิปที่ผ่านมามี่ให้เพื่อนๆดูหลายประเภทเลยที่มี่ลองปลูกในบ้านดูซึ่งทำให้เรารู้ว่าเฮ้ยผักแบบเนี้ยมันสามารถลงดินได้เลยเพราะว่ามันขึ้นเร็วมากดังนั้นจะบอกว่าคลิปนู้นจนมาถึงคลิปเนี้ยมันก็ตายไปเพราะมันขึ้นเร็วมากแล้วที่สำคัญคือมันต้องลงดินซึ่งหมายความว่าเวลามันโตแล้วเนี่ยมันจำเป็นจะต้องเอาไปลงดินแล้วอะไรประมาณนี้เนาะยกตัวอย่างเช่นถั่วพลูเนี่ยมี่บอกเลยว่าเฮ้ยมันสามารถปลูกนอกบ้านได้เลยเอาลงดินได้เลยไม่ต้องปลูกในบ้านดังนั้น อ่ารอบที่ผ่านมาที่มีปลูกถั่วพลูไปก็ตายไปอะนะคะแล้วก็มีหลายๆอย่างที่ตายไปเพราะมันขึ้นง่ายมากแล้วจำเป็นต้องลงดินข้างนอกบ้านเลยเนาะดังนั้นนะคะวันนี้ซึ่งวันนี้นะคะก็เข้าสู่เดือนพฤษภาคมแล้วนะคะพฤษภาคมเนี่ยก็อีกประมาณหนึ่งเดือน เราจะต้องรอนี่พฤษภาคมต้นเดือนน่ะนะคะก็จะรอไปจนถึงเดือนมิถุนายนเนี่ยเราถึงจะเอาผักออกไปลงดินนอกบ้านได้ดังนั้นมี่จะพามาดูว่าผักที่มี่ได้เพาะพันธุ์ไปแล้วเนี่ยอันไหนที่มันยังอยู่รอดแล้วก็ที่สำคัญมันโตไปถึงไหนแล้วเนาะจะพาเพื่อนๆมาดูเนาะนี่เพื่อนๆเห็นไหมว่าคราวที่ผ่านมาพี่พาเพื่อนๆมาให้เห็นว่ามี่ก็ได้ไปซื้ออุปกรณ์ดีเด่นของมี่มาเนาะซึ่งจะบอกว่าวันนั้นจนถึงวันนี้โหจะบอกว่ามันอื้อซ่ามากๆของนี่เดี๋ยวมี่พาเพื่อนๆมาดูก่อนเลยนะนี่เพื่อนๆเห็นไหมนี่อันนี้คือโคมไฟที่มี่ใช้อะนะคะนี่นี่ยังใช้ดีมี่จะบอกเลยนะให้เพื่อนๆไปซื้อมาได้เลยเพราะว่ามันใช้ดีมากอันนี้นะคะก็จะเป็นผักที่มี่ยังเพาะอ่าหมายถึงว่าอันไหนนะคะที่มันเป็นอ่าเมล็ดพันธุ์ผักที่มี่เพาะเอาไว้แล้วมี่แยกลงมาใส่อ่าอ่าช่องที่เป็นหลุมนะคะมี่เอาอ่าถ้ามันยังเล็กอยู่เนี่ยมี่เอาไปใส่ไฟ อีกไม่กี่วันมันก็จะฟื้นและโตเร็วมากๆดังนั้นอยากเพื่อนๆไปใช้เพราะไม่มีต้นไหนแต่อาจจะมีตายบ้างแต่ก็ถือว่าเกือบรอดเกือบทุกต้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวมี่เปิดให้เพื่อนๆดูเนาะให้ดูคร่าวๆไปก่อนว่านี่ที่มีเป็นแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นกัดเอ่อเขาเรียกเป็นแผงเนาะแบบนี้จะมีนะคะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนี่ตอนนี้จะบอกว่ามันโตเยอะมากแล้วนะเดี๋ยวจะมาเปิดเพื่อนๆดูนะนี่ขยับไปใกล้เลยอ่ะอ่ะเลื้อยมาเลยจ้ะนี่ก็จะเป็นอะไรที่มี่นะได้ไปซื้อคราวที่แล้วที่เพื่อนๆดูไปเนาะว่ามี่ไปซื้ออ่ะ ตัวโดมตัวเนี้ยมาคุมเนี่ยมี่ซื้อมาแค่สองสามอันเองนะตอนนั้นอะแต่จะบอกว่าผักมันโตเร็วมากดังนั้นนะพอโตเร็วมากเราก็ใส่ในถาดอะไม่ได้แล้วเราจำเป็นต้องมาแยกใส่กระถางอะนะคะดังนั้นมันก็เลยจะต้องมาใส่อยู่ในโดมแบบนี้มี่ก็เลยไปซื้อมาตอนนี้มีอยู่เก้าอันซึ่งจริงมี่อยากจะซื้อมากกว่านั้นแต่พื้นที่มันไม่พอสามีเริ่มบ่นแล้วว่าแมวไม่สามารถเข้าไปกินอาหารได้นี่มี่จะบอกสามีได้อ่ากระเถิบเขาเรียกอะไรกระเถิบอ่าโซฟาถอยออกไปเพื่อที่ใช้แมวเดินเข้าแต่มี่ก็ถอยออกมาอีกนะถอยผักของมี่ออกมาอีกให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะว่าผักของมี่นี่จะบอกเลยว่าอ่ะมี่ให้ดูนะว่าตอนแรกอย่างที่บอกไปเนาะว่ามี่อ่ะ ก็จะทำเป็นแบบนี้ใช่ไหมเพื่อนๆทำเป็นแบบเนี่ยเพาะพันธุ์เป็นอ่าต้นกล้าแบบนี้นะคะพอไหนมันเริ่มโตมี่ก็จะมาแยกใส่หลุมใช่ไหมนี่อันนี้คือมี่เพาะพันธุ์ตามหลังไปพอมันโตโตโตเมื่ออันไหนเริ่มโตแล้วมี่ก็ปล่อยเลยเพราะมันมันรอดแล้วนะคะมี่ก็มี่ก็อยากจะปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่าคิดว่าจะเก็บอ่าสมมุติว่ามันเริ่มโตอย่างเงี้ยเราอ่าเอาออกไปลงดินแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้เก็บเอาไปกินในในช่วงหน้าหนาวอะไรแบบนี้เนาะนี่ก็จะเป็นต้นกล้านะเพื่อนๆทีนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยนะจ๊ะว่าอันนี้ นี่อันนี้ คราวที่แล้วนะคะมี่จะไม่ได้ให้ดูอันที่มันเป็นต้นเล็กๆนะเพราะคราวที่แล้วดูไปแล้วว่าเวลาออกมาเป็นยังไงอันนี้จ้ะอันนี้เป็นโหระพาค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือมันโตไม่เท่ากันเพราะว่าตอนที่มี่เพาะพันธุ์มี่เพาะไม่ไม่ไม่เขาเรียกอะไรไม่ไม่พร้อมกันอ่ะเออมันก็เลยโตไม่เท่ากันมีตัวสูงบ้างเล็กบ้างเนี่ยเห็นไหมคะกันไปนี่คือโหระพานะคะโหระพาเนี่ยมี่ผูกตามหลังมาเรื่อยๆเลยนะเพราะมี่เป็นคนชอบกินโหระพาเนาะกะเพราเนี่ยมี่ชอบกินแต่จริงๆโดยรวมมี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้กินกะเพราสักเท่าไหร่แต่ปีนี้เราจะกิน <laughs> เพราะเราปลูกเองเพื่อนขานี่เลยนี่จะพาเพื่อนมาดูนะอันนี้คือกะเพรานะเพื่อนๆกะเพราขาวนี่เลยจะบอกว่ามันขึ้นเยอะมากอย่างที่มี่บอกอะตอนแรกมันต้นเล็กมากคิดว่าจะไม่รอดถ้าเพื่อนๆเปรียบเทียบกับคลิปที่แล้วเพื่อนๆจะรู้เลยว่าคลิปที่แล้วนี่คือเห็นแบบเล็กมากอะเออนี่ตอนนี้โตขนาดนี้คือหนึ่งถาดนี่คือกะเพราขาวนะทีนี้จะพามาดูอันต่อไปมี่ก็จะปิดฝาไว้แบบนี้ตลอดเลยนะเพราะว่ามันให้ความอุ่นถ้ามันไม่มีแดดนะแต่ถ้ามีแดดส่องเข้ามานี้มี่จะเปิดเอาไว้นะคะช่วงมี่ออกไปทำงานเนาะอ่ะทีนี้มาดูอันนี้จ้ะ อันนี้คืออะไร อันนี้คือกะเพราแดงจ้ะนี่เพื่อนๆเห็นไหมกะเพราแดงของมี่มี่ก็ปลูกตามหลังมาอีกนะเพราะกะว่าถ้าลงดินเราจะได้มีล็อตต่อไปเลยทันทีนะคะนี่อันนี้นะอันนี้เป็นกะเพราแดงจ้า อันนี้เป็นแมงลักนะคะ ทุกคนคือโตมากอะ่ะเออคือโตเนี่ยมี่ตอนนี้ไม่สามารถที่จะปิดฝาได้แล้วนะคะเดี๋ยวมี่จะย้ายลงกระถางนะคะย้ายลงในกระถางแล้วปลูกแบบยาวๆไปเลยเนาะนี่ มะเขือ นี่เป็นมะเขือเปราะนะคะที่มี่เพาะพันธุ์เอาไว้นะคะนี่ตอนนี้ก็ เป็นต้นกล้าแบบนี้นะคะมี่แยกออกมาเนาะนี่เป็น อันนี้คือพริกกะเหรี่ยงค่ะทุกคนเนี่ยที่มี่บอกว่าคลิปที่ผ่านมาเห็นไหมจำได้ไหมเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูคลิปที่ผ่านมามันยังต้นเล็กๆอยู่คือจะบอกว่าตอนนี้จะคือจะล้นไอโดมนี้อยู่แล้วนะคะมี่มีพริกกะเหรี่ยงอยู่ ประมาณเกือบยี่สิบต้นนะนะคะคือขึ้นเกือบทุกเมล็ดเลยนะคะแล้วก็ไม่ตายเลยซึ่งพริกเนี่ยอย่างที่บอกเขาบอกว่าจำเป็นจะต้องปลูกไว้ในบ้านเพื่อให้มันโตที่สุดแล้วเวลาไปลงดินมันจะได้อ่าอ่างอกเร็วที่สุดเนาะดังนั้นตอนนี้มี่บอกว่าบอกได้เลยว่าอันนี้เป็นพริกที่อ่าโตเร็วแล้วก็เป็นพริกที่เหมือนประมาณปลูกง่ายที่สุดนะคะพริกกะเหรี่ยงเนาะพริกกะเหรี่ยงอย่างที่บอกเนี่ยถ้าเพื่อนๆเห็นนะมี่ให้พาเพื่อนๆดูใกล้ๆนี่เลยเนี่ยนะคะก็จะเป็นแบบนี้นี่ อันนี้ก็เป็นพริกกะเหรี่ยงนะคะนี่ เนี่ยมี่ก็ซื้อมาแบบนี้เลยเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบว่า นี่อันเนี้ย เห็นไหมเพื่อนๆ เนี่ยแล้วมี่ก็จะตัดใบช่วงใบที่ที่เหลืองๆอะสมมุติว่ามันงอกขึ้นมาแล้วแบบว่ามันเริ่มเหลืองใบมันเริ่มเริ่มแบบเหลืองๆหรือว่าแบบเหี่ยวๆมี่ตัดทิ้งเพราะว่ามีน้องคนนึงแนะนำว่าเฮ้ยเนี่ยพี่มี่พี่นี่ต้องตัดใบเหลืองๆทิ้งนะมันจะได้โตต่อไปอีกอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนมี่ไม่รู้ไงเราไม่มีประสบการณ์เนาะนี่ก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะนี่เพื่อนๆนี่ทั้งหมดนะหนึ่งสองสามสามโดมเนี่ยก็จะเป็นพริกกะเหรี่ยงนะมี่จะพาเพื่อนๆมาดูอันนี้ อันนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นแบบค้าๆกันเลยนี่เพื่อนๆอันนี้เป็นดอกแครนะคะนี่ดอกแครซึ่งมี่บอกเลยนะว่ามี่ปลูกมาเยอะหลายต้นมากก็ตายไปเพราะว่าความมี่เชื่อว่ามันจะต้องเจอแดดแล้วก็ต้องออกข้างนอกบ้านให้เร็วที่สุดมี่ก็จะพยายามปลูกตามหลังไปเพราะเพราะมี่มีเมล็ดพันธุ์เยอะเนาะก็เลยพยายามปลูกไปเรื่อยๆอะไรแบบนี้เนาะถ้าตายมี่ก็ปลูกตามหลังอีกเพราะมี่เชื่อว่าผักบางพันธุ์อ่ะมันจำเป็นจะต้องออกนอกบ้านจะต้องลงดินแต่อย่างที่บอกทางคิวเบกอ่ะมันหนาวนานไงเพื่อนๆดังนั้นอ่ะเวลาเราปลูกเร็วหน่อยอย่างเงี้ยมันโตเต็มที่แล้วมันออกบ้านไม่ได้มันก็ตายอะไรแบบเนี้ยเนาะนี่ก็จะเป็นดอกแครนะคะมี่ก็จะมีประมาณ สามสี่ กระถางนะ อันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูสวนนะคะพริกขี้หนูสวนเนี่ยมี่บอกเลยว่ามีขึ้นประมาณน่าจะประมาณสิบกระถางนะคะกระถางนึงมีบางทีก็มีสองต้นมีสามต้นเนาะมี่ให้ดูว่า มี่อาจจำเป็นต้องไปซื้อไม้เนี่ยมาดามเพราะว่ามันงงงคือมันอ่อนเนาะก็งนเงียนไปโอนเงียนมาอะไรแบบนี้มี่ก็เลยไปซื้อไม้นี้มานะคะแล้วก็มาดามทุกต้นพอดามเสร็จปุ๊บเฮ้ยมันอยู่ดีอะแล้วที่บอกแหละว่ามี่อะไปซื้อไม้มาใช่ไหมเพื่อนๆทุกสิ่งอย่างเนี่ยมี่บอกเลยนะว่าสามารถหาซื้อได้ที่อ่าดอลลารามาซึ่งก็ไม่ได้แพง Canadian Tire อะไรแบบนี้เนาะเนี่ยอันนี้เป็นไม้นะคะสำหรับดามต้น ส่วนต้นใหญ่ๆหน่อยอ่ะมี่ก็จะใช้แบบนี้นี่มันก็จะมีไม้แบบนี้มี่ซื้อมาแบบเยอะมากอะไรแบบนี้นะคะก็เนี่ยเลยนะคะในวันนี้นะคะมี่ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะคะในเรื่องการปลูกผักเนาะเพราะว่าช่วงนี้นะคะก็จะเป็นอะไรที่มี่อ่ะก็จะเห่อในเรื่องปลูกผักมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกเราเอาเมล็ดพันธุ์ผักมาขายด้วยดังนั้นมี่ก็ต้องเพาะให้เพื่อนๆเห็นว่าเฮ้ยผักของเรามันขึ้นแบบนี้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี่อ่ะปีนี้อย่างที่บอกว่าเราก็ตั้งใจมากเนาะว่า เราจะออกไปปลูกผักกันดังนั้นมี่ก็เลยพยายามที่จะอ่าปลูกให้ได้มากที่สุดพยายามที่จะอ่าอย่างทุกๆปีเนี่ยเราปลูกความที่เราไม่รู้เราอาจจะแบบเฮ้ย มันไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นก็คือคือปล่อยก็ตายไปแต่ปีนี้เราเริ่มเออไม่ขึ้นทำไมเราไม่ปลูกตามหลังไปวะอะไรแบบนี้ความที่เราไม่เข้าใจเนาะดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อันไหนขึ้นก็ขึ้นไปขึ้นล็อตแรกก็ขึ้นไปอันที่สองล็อตต่อไปอย่างยกยกตัวอย่างโหระพากะเพราอะไรแบบนี้เราสามารถที่จะปลูกตามหลังไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเราก็เก็บผลผลิตของมันบางทีบางคนก็จะแช่แข็งอะไรแบบนี้เนาะซึ่งมี่จะพยายามทำแบบนั้นเนาะซึ่งจริงอย่างที่บอกแหละว่าในคิวเบกเนี่ยมันก็มีกะเพราขายมันมีโหระพาขายแหละแต่ความที่เราก็อยากจะเป็นแบบ feel ของของคนที่ออกมาเก็บผักนอกบ้านเหมือนเมียฝรั่งคนอื่นอะไรแบบนี้เนาะดังนั้นมี่ก็พยายามที่จะทำให้ให้ให้ดีที่สุดนะคะโอเคนะคะวันนี้นะคะมี่ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตผักอ่าพันธุ์ผักของมี่เนาะว่าตอนเนี้ยเราอ่ะเพาะพันธุ์ไปถึงไหนแล้วช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่มี่อัปเดตอ่ะก็อันคราวที่แล้วเป็นเดือนอ่ะมกราคมกุมภามีนา มีนามี่อัปเดตไปเนาะนี่ก็เข้าพฤษภาแล้วเนาะดังนั้นมี่ก็พามาดูอ่ะประมาณน่าจะสองเดือนแล้วมาอัปเดตอีกทีนึงเนาะยังไงก็นะคะก็ช่วงนี้นะคะอากาศเริ่มดีแล้วนะคะหลายๆคนก็เริ่มจะออกไปอ่าอ่าเริ่มเตรียมอ่าดินแล้วมี่ก็เริ่มออกไปเตรียมแล้วนะคะแล้วหลายๆคนถ้าอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ผักนะคะมี่ก็นำเข้ามาอยากได้เมล็ดพันธุ์ผักอะไรบอกมี่ได้นะคะมี่สามารถนำเข้ามาได้เนาะแล้วก็ตอนนี้มีเมล็ดพันธุ์ผักพร้อมส่งนะคะเยอะมากยังไงถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะคะมี่มีทุกช่องทางในการสั่งซื้อเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ช้อปปิ้งวิดเอมี่ ดอท ซี เอ นะคะหรือว่าในเพจของมี่ก็จะเป็นชื่อ Shopping with Amy แล้วก็จะมีรูปมีอะไรอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะคะสามารถเข้าไปดูได้เลยหรือว่าอยากจะไปพูดคุยกับมี่นะคะในช่องทาง TikTok เพราะว่ามี่ขายของอ่ะส่วนใหญ่จะขายใน TikTok เพราะว่ามี่ขายของดีใน TikTok เนาะดังนั้นมี่ก็จะสิงอยู่ในนั้นเนาะก็มีเพื่อนๆด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็อีกอันนึงขอฝากด้วยนะคะว่าหลายๆคนนะคะที่สนใจอยากจะสั่งสินค้าของมี่เนาะหรืออยากจะพูดคุยกับมี่สอบถามอะไรก็ได้อะไรแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ผักนะหรือว่าไม่เกี่ยวกับขายของก็ได้เพราะบางคนอาจจะอยากจะรู้เรื่องการ เดินทางมาที่แคนาดาอะไรเงี้ยต้องทำอะไรยังไงอะไรเงี้ยสามารถสอบถามมี่ได้จะไปพูดคุยกับมี่มี่จะไลฟ์ทุกๆวันศุกร์นะคะใน TikTok เนาะเพราะว่าเพื่อนมี่อยู่ในนั้นเยอะมี่ช่วงนี้มันก็จะมีเพื่อนมี่มีเพื่อนเยอะมากในต่างประเทศดังนั้นเราไลฟ์ในนั้นเราเห็นอ่าหลายๆประเทศอ่าเพื่อนๆหลายๆไม่ว่าจะเป็นอเมริกาเยอรมันแล้วก็อ่าทางอ่าเบลเยียมแล้วก็ทาง อิตาลีแล้วก็อ่า ฝรั่งเศสอะไรแบบนี้มันเป็นอะไรที่เรามีขายของดีด้วยในนั้นเนาะดังนั้นมี่ก็จะมีพวกมีเพื่อนในนั้นเราคุยในนั้นเราอ่าไลฟ์ในนั้นเราสนุกด้วยเนาะดังนั้นนะคะใครอ่าอยากจะมาพูดคุยกับมี่หรือสอบถามสินค้าหรือว่าอยากจะพูดคุยกันสามารถไปทักทายมี่ได้มี่เป็นอ่าแม่ค้าที่ใจดีมากๆดังนั้นแวะเข้าไปสอบถามไปพูดคุยได้เนาะโอเคล่ะวันนี้มี่ก็พาเพื่อนๆมาดูเมล็ดผักมาดูพันธุ์ผักของมี่เนาะที่ว่ามี่ได้อ่ะเพาะพันธุ์ไปแล้วตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนบ้างเนาะซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเยอะมากมี่อาจจะบอกได้ไม่หมดเนาะถ้าใครอ่ะอยากจะเห็นเมล็ดพันธุ์ผักของมี่หรือพันธุ์พันธุ์ผักของมี่สามารถไปติดตามได้นะคะมี่จะพยายามลงให้ได้มากที่สุดเนาะโอเคค่ะวันนี้มี่ขอฝากนะคะคลิปวิดีโออัปเดตนะคะในเรื่องการเพาะพันธุ์ผักของมี่เนาะว่าตอนนี้โตไปถึงไหนแล้วเนาะยังไงมี่ฝากติดตามคลิปวิดีโอของมี่ด้วยเนาะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้มี่ด้วยเนาะยังไงก็วันนี้นะคะมี่ต้องขอลาไปก่อนเนาะแล้วพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ